เขาภูแลนค้าจังหวัดชัยภูมินะครับเป็นพื้นที่ที่ มีพื้นที่กว้างใหญ่นะครับแล้วก็มีไทบ้านอาศัยอยู่ที่นี่นะครับ หลายอำเภอด้วยกันนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับ สิ่งที่เฮ็ดให้เกษตรกรทั้งเขานี่นะครับสามารถที่ดำรงอยู่ได้นะครับเพราะว่า ไทบ้านเขาจะไหนก็ต้องกินข้าวกินน้ำนะครับสิ่งที่เขาเห็นนะครับในการปรับตัวของไทบ้านถึงเทือกเขาภูแลนค้านะครับก็คือเรื่องของการปลูกข้าวไร่นะครับซึ่งเป็น พืชที่หลายๆคนอาจจะบ่ฮู้จักนะครับว่าถึงเทือกเขาภูแลนค้านี่ก็เป็นแหล่งที่ไทบ้านนี่ได้ดำรงชีพด้วยการปลูกข้าวนะครับเพราะว่า คนทั้งเขานี่ก็ที่หาพื้นที่ที่ยากสำหรับปลูกข้าวนะนะครับมื้อนี้เขาก็สิพาไปเบิ่งนะครับพี่น้องที่ เขาเจ้านะครับปลูกข้าวไร่นะครับแล้วก็มีหลากหลายพันธุ์นะครับเพราะเป็นว่าข้าวไร่นี่สิมีแต่ข้าวเจ้าข้าวเหนียวอย่างเดียวนะครับเขาก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับว่าเพิ่นที่ปลูกจังใดเฮ็ดจังใดหลักเป็นหยังเพิ่นจัง คิดที่ปลูกข้าวไร่นะครับแล้วก็พอปลูกแล้วผลผลิตเป็นจังใดนะครับเพื่อพี่น้องที่ได้เรียนรู้แล้วก็เพื่อที่ได้ เอาไปปลูกหรือว่าสนใจไปเฮ็ดน้ำนะครับจังใดเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งนะครับ ปีนี้พ่อปลูกข้าวพันธุ์หยังครับ
ปลูกข้าวพันธุ์ดอกกระยอม
พันธุ์ดอกกระยอมเป็นข้าวเจ้านะครับ
ข้าวเจ้า
อ๋อแล้วปลูกหลายไร่บ่ครับนี่
3 ไร่
3 ไร่ไอพ่อคำนวณว่าปีนี้ได้จักกระสอบครับนี่ผลผลิตนี่
ผลผลิตนี่มันสิได้ ประมาณมั่ง30 ถุง30 ถุงปุ๋ย
30 ถุงปุ๋ยโอ้ถือว่าหน่อยหรือหลายครับ30 ถุงปุ๋ยนี่
ก็ประมาณคิดว่า100 ฟอนนี่มันสิได้3 ถุงมันก็ไล่ตามฟอนมันก็ได้
อ๋อครับแล้วไอ้เป็นอย่างพ่อจังคิดปลูกข้าวไร่ครับ
ก็คิดว่ามันก็พอเพียงแหละเนาะมันก็มีเฮ็ดให้มันแหน่เฮ็ดให้อ้อยแหน่ก็มีข้าวกินก็พออยู่ได้นะครับ
อ๋อสะไอ้เฮาม่มปีป่ะครับที่เฮาปลูก
ม่มครับ
ม่มปีครับ
ข้าวเหนียวนี่ก็ได้ไปซะ50 กว่า
อืม
50 กว่าถุง
50 กว่าถุง
53 ถุงนี่ล่ะ
ครับ แล้ว ตั้งเขาเฮ็ดข้าวไร่ข้าวนานี่มันมีความคือกันมันแตกต่างกันจังไดครับยากง่ายมันนะครับ
แต่ ความง่ายนี่เฮ็ดข้าวง่ายเฮ็ดข้าวให้นี่ง่ายกว่าครับ
อืมแบบใดครับมันง่ายจังได
แบบว่าไถไปแล้วนี่มันสิ ย่างหยอดไปเลยมันสิสำบาย
อ๋อ
แล้วก็ทำรุ่นนี่ก็ฉีดยาเที่ยเดียวมันก็จบมันก็แล้วแล้ว
อ๋อ
บ่ได้ไปลกกาบ่ได้ไปว่านอีหยังมันเอาไป
อ๋อแล้วก็อายุของมันนะครับอายุของข้าวไร่นี่กับข้าวนามันต่างกัน
90 วันครับอายุของมัน
ก็3 เดือนนะครับ 3 เดือนพอดีทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวป่ะครับ
3 เดือน 3 ข้าวเจ้านี่อยากหนักกว่าน้อยนึงครับมันสิกว่าแน่น้อยนึงแต่ว่าเขาเป็นข้าวเหนียวนี่มันสิ90วันเท่านั้นเอง
อืม ครับแล้วจังพันธุ์เขาไห้เนี่ยถ้าเป็นข้าวเจ้านี่มันมีจากพันธุ์ครับที่พ่อเคยปลูกอยู่นี่
แต่เคยแต่ปลูกข้าวดอกกระยอมนี่เท่านั้นเอง
ดอกขย้อมก็คือที่อยู่ข้างหลังของพ่อนี่
แม่น
อ๋อเม็ดมันที่เป็นลักษณะต่างจากเขานาจังไดครับพ่อซอยหยิบให้เบิ่งนะครับมันต่างซอยอธิบาย
เม็ดมันนี่นะครับมันก็คือไอ้ข้าวมะลิแหละครับมันก็หอมคือกัน
ฮะ
เนี่ยมันก็หอมคือกันครับคือข้าวมะลินี่แหละ
ฮะ
หอมแล้วก็หุงง่ายเฮ็ดง่ายหุงก็แซ่บนุ่มดี
อ๋อครับ
ครับ
ก็เวลาสีแล้วยังก็ง่ายคือกัน
ง่ายคือกันครับ
อ๋อครับ
เวลาปั่นแต่ว่าตีบ่ได้ครับตีนี่ยาก
อ๋อก็คือที่มันที่เหนียว
ถ้านวดถ้าคนนวดเอาเองมันสิยากวัน
อ๋อครับ
มันเป็นจังซั่น
เป็นซั่นแล้วศัตรูของเขานี่หลายบ่ศัตรูพืชอะครับ
ใส่ปีแรกก็บ่เท่าใดครับแต่ว่าปีนี้มีเพลี้ยกระโดดแน่อยู่
อ๋อครับ
เพลี้ยกระโดดต้องฉีดยา อีกเที่ยนึง
ฮะแต่ก็ยังพอได้ผลผลิตอยู่
ก็ยังได้อยู่ครับ
อ๋อครับแล้วของพ่อนี่ปลูกทั้งหมด3 ไร่ไหมครับ
3 ไร่
3 ไร่นี่กินตลอดปีป่ะครับ
ตลอดครับตลอด
ตลอดปีโดยไม่ต้องซื้อเขาจากทางไม่ต้องซื้อ
ครับบ่ต้องซื้อ
โอ้ครับก็ถือว่าดี
เฮ็ดว่าพอกินมันซั่นล่ะ
ครับ
บ่ได้ขายครับ
เป็นเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
อ๋อครับครับแล้วในละแวกของนี่มีเขาเจ้าปลูกหลายป่ะครับในหมู่บ้านเขา
ไป หลายอยู่ครับ
อืม
ทั้งเกี่ยวอยู่พุ่นก็มีเป็น5 ไร่ 6 ไร่ลูกสาวก็ไปเกี่ยวอยู่พุ่นล่ะพุ่นเกี่ยวว่าท่านแล้วคน12คนเกี่ยวว่าท่านแล้ว
อืม ครับของพ่อปลูกจากพันธุ์ครับเป็นนี่ครับ
มันมีอยู่2,000ข้าวเหนียว
เขา เหนียวพันธุ์ยัง
น้อย ครับข้าวดอเขาเอิ้น
พันธุ์ อ๋อเขาดออ๋อครับแล้ว มันต่างกับเขาพญาลือเมืองจังไหนที่บางคนว่าปลูกพญาลือเมือง
มันมีอยู่2อย่างนั่นแหละครับที่เรียนกันอยู่นี่
ฮะ
มีข้าวเหนียวน้อยแล้วก็พญาลืมเมียง
อ๋อเอเขาที่พ่อของพ่อนี่มันคือเป็นสีสีมันเป็นเขาหยังครับ
ข้าวกำครับ
โอ้
นี่แหละข้าวกำให้อะครับ
เขากำให้
ข้าวกำให้
เพราะ มันมีลักษณะแตกต่างยังไงมันคือได้มาปลูกน้ำไฮได้ครับเป็นพันธุ์ของมันเตะ
ไอ้นี่เพิ่นเอาพันธุ์มาจากเหนือครับ
อืม
มาจากเหนือ
ครับพ่อได้มาจากไหนครับพันธุ์นะครับ
พันธุ์นี่เพิ่นเอามานี่คือว่าไอ้บ้านทรัพย์เพิ่นมาปลูกก่อนบ้านทรัพย์สมบูรณ์
ครับ
ก็เลยไปขอพันธุ์เพิ่นมา
อ๋อ
ขอพันธุ์มาก็มาไอ้ที่เอามาเพาะพันธุ์ก็ โดยมากคนว่าใครเฮ็ดกันแต่ว่ามันดีอยู่เลยครับ
ครับอืม
ผมก็ปลูกอยู่ปีนึง บัดนี้ก็ลูกสาวก็มาแทนไว้ผมก็บ่อยากปลูกตรงนั้นมันก็จังว่าล่ะแต่ปลูกเขากินหลายกว่าปลูกเขากำนี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นราคาเขาก็เลยอยากปลูกมัน
อ๋อ อืม
ปลูกง่ายคือกัน
อืม
อันนี้30 90วันคือกัน
90 วัน3 เดือนนะครับ
3 เดือน
ผลผลิตก็พอๆกับเขาดอกพะยอมเขานะ
เม็ดมันนี่มันสิคือพญาลืมเมียงก็ได้หลายคือกัน
อืมฮะ
มันเม็ดใหญ่คือกัน
ฮะแล้วพ่อได้ลองสีได้กินไปว่ามันเป็นในรสชาติ
โอ้ยเจ๋วเลยสำหรับมาหมักเข็ดสาโทหรือว่าไหว้อย่างเสียโอ้ย
โอ้ครับฮะ
ดี
ก็
หนึ่งก็นุ่มดีครับอ่อนดีด้วยเนี่ย
อืมเขากำไห้ที่เคย
เขากำให้
อืมแล้วมันต่างกับเขากำนาเขากำอย่างบ่เวลาเขากิน
บ่ต่างครับ
คือกันเลย
คือกันเลย
อืมฮะ ใช้เวลากระสั้นคือกันนะครับ
เวลาแบบมันก็คือกันนั่นละ
ครับ
แล้วก็นุ่มอีหลีเนี่ยนุ่มดีซ้ำ
อืม ครับ
แต่ผู้สนใจที่มาเอาพันธุ์ไปปลูกอะ
ครับ มา
มา
<laughs> ติด เราเป็นอย่างจังคิดปลูกเขาให้ครับพ่อ
แตะกอนเนี่ยผมปลูกมาตลอดครับ
อืม
แตะกอนปลูกมาตลอดคือว่าได้ปีละ70-80ทุกกระสอบปุ๋ยเนี่ย
ครับ
ได้ทุกปี
อืม
แต่ว่า มานั่นแหละมันพันเข่ามันแข็ง
ครับ
ผมได้เลิกไปแล้วผมได้พันเข่ามาใหม่ผมก็เลยเริ่มใหม่
อ๋อ
เนี่ย
ครับ
พันเข่าพันนี่มันจะกิน ตลอดปีก็ยังอ่อนอยู่คือเก่าเนี่ยครับเนี่ย
อืม
พันนี่ จิ ไม่นี่จิอุ่นบ่ได้เลยเนี่ยครับเนี่ย
อืมฮะ
กินดี
ครับ
สิ้นปีก็ยัง อ่อนกว่าเขานาเนี่ยครับตามที่ผมอยู่ในนี่ครับ
อ๋อฮะ
สวนทั้งผมมีทรัพย์สมบูรณ์ และหญ้าคาวังโพนหนองกวงห้วยบักแดงนี่ ปลูกทุกหมู่บ้านครับ
อืม
แต่ว่าทางไหนก็จะมีเป็นบางส่วน
ครับ
แต่ว่าการแนะนำนี่ผมก็ว่า ถ้า ปลูกดีกว่าบ่ปลูกครับ
อืม
คำแนะนำของผมแต่ว่าบางคนก็อาจจะว่าไปเฮ็ดอย่างอื่น
ครับ
อาจจะได้หลายกว่าเขาให้แต่ว่ามันก็ จังไดล่ะครับคือว่าขายสินค้าไปแล้วก็ หลงไปจ่ายเงินหมดก็บ่มีข้าวกินอดจะขาดก็มี
ครับฮู้ว่าปีนี้พ่อปลูกข้าวไร่นะครับ ครับ ครับปลูกพันธุ์ใดครับแล้วก็ปลูกหลายส่ำใดครับ
ปลูกพันธุ์ในข้าวเจ้า ดอกกระยอม
ครับ
ครับข้าวเจ้าดอกกระยอมแล้วก็ ข้าว ไอ้ข้าวเหนียวพญาลือเมืองครับ
อ๋อสองชนิดพันธุ์ครับ
สองพัน
ครับเล่าเป็นอย่างที่ขึ้นว่าคนอื่นก็ปลูกข้าวนาข้าวหยังกันนะครับแต่ส่วนหลายก็เห็นแล้วก็เป็นอย่างพ่อนี่จังได้มาปลูกข้าวไร่นะครับ
ครับ ปกติทั้งดงมันสิบ่มีนาเนาะครับเนาะมันเป็นในพื้นที่หลังเขา
ครับ ครับ
ครับมันสิหาทำเลไอ้ปลูกไอ้ข้าวนานี่ยาก
ฮะ
นอกจากสิเป็นห้อมน้ำครับเป็นห้อมน้ำมันก็สิสามารถ
ครับ
มากั้นเป็นนาเป็นตานาเป็นตะกร้าแล้วก็จังค่อยเอาข้าวนาดำได้
อืม
ก็มีอยู่เป็นบางส่วนครับบัดนี้ไอ้
อ๋อครับ
ส่วนมากสิบ่มีในลักษณะที่ว่าเป็นห้อมน้ำที่เป็นพื้นแบบหลังเขาแล้วก็เลย
ครับ อืม
ภาค
เป็นที่สูง
เป็นที่สูงครับเป็นที่สูงคือว่ามันบ่มีเป็นห้อมน้ำ
อ๋อฮะ ครับ
ก็เลยหันมาทดลองปลูกกับผู้เฒ่าว่าทดลองปลูกลอง